กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆสั้นๆเรียกกันกสร ดูแลความเป็น
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกเช่นเคยกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวรจกรวันอุปเสริฐนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายจ้าง ประเภทกิจการร้านอาหาร มีลูกจ้างผู้เสียหายจำนวน สาม คน ณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่น ในฐานความผิดตามพรบคุ้มครองแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งสามเก้า วงเล็บสอง ทั้งนี้พนักงานสอบสวนได้รับเรื่องไว้แล้ว และในวันเดียวกัน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมประชุมศูนย์ประสานงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงแรงงานระดับจังหวัดขอนแก่นครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการและรับทราบแนวทางการดำเนินงาน ตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรณีแรงงานต่างด้าว ค่ะมาในด้านของความปลอดภัย เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางณัฐนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสุจิตราวันดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่สอบสวนอุบัติเหตุ กรณีลูกจ้างประสบอันตรายจากการปฏิบัติงาน จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่านายจ้างไม่กำกับดูแลให้ลูกจ้างสวมใส่ พี พี อี ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ได้เชิญนายจ้างและประสานศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตสี่ร่วมสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติม และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ในวันเดียวกัน เวลา สิบนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการประเภทรับเหมาก่อสร้าง จำนวน สอง ราย โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สี่สิบสาม คน ให้ปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้นายจ้าง ลูกจ้างดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ เพื่อรณรงค์ให้โควิด สิบเก้า หมดจากจังหวัดขอนแก่นและประเทศไทย วันที่ แปด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายพัฒนาชาติชุมทอง พร้อมเจ้าหน้าที่ได้เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสุรชัยชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ซึ่งมีประเด็นเกี่ยวกับสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกสอง มาในด้านของการแก้ไข สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างทำงานประเภทกิจการสถาบันสอนภาษา บริการทำความสะอาด ผลิตและจำหน่ายอาหารเสริม รับเหมาก่อสร้าง และอื่นๆ จำนวน สิบหก เรื่อง โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สี่สิบเก้า คน เป็นเงิน หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ทำงานประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง จำหน่ายสินค้า จำนวน แปด คน ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาในวันทำงาน และค่าทำงานในวันหยุด เป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบห้า บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆสั้นๆเรียกกันกสร ดูแลความเป็น